อยู่นานแล้วเนี่ยนั่งเฝ้านอนเฝ้าแม่อ้อมตักอึ ไม่ไปไหน อยู่นานแล้วเนี่ยกลางคืนก็บางทีก็มานอนบนหลังกรงที่หลบฝน นะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแม่อ้อมจะตักกระบะทราย เอีย นะ นอนแล้วค่ะ แล้วมันดมนั่นนอนดมอึเขาทำไมเนี่ยฮะ มานอนดมถุงอึดูค่ะแม่อ้อมแต่อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อมจะมันเป็นถุงหญ้านะคะพอหญ้าหมดใช่ไหมพอเทหญ้าหมดแม่อ้อมก็จะเอาถุงมาสำหรับใส่เนี่ยแล้วก็ซีนมันซีนปากได้ค่ะดีกว่าไปทิ้ง มันซีนปากมันก็จะเก็บกลิ่นได้ดีหน่อยนึง ดูเอาแล้วกันค่ะ เมื่อเช้าเจ้าลบมา สะกิดแม่ไอ้ฝันเจ้าลบมาเสร็จแล้วพอแม่อ้อมพอดีเปิดรถเดี๋ยวมันก็โดดหนีไปขากลับมามันก็นั่งรอนะรู้จักมานั่งรอนะเดี๋ยวนี้กินทุกวัน เปียกนี่เดี๋ยวนี้เปลืองมากเปียกเปลืองจริงค่ะคือลบเนี่ยเราแม่อ้อมก็เห็นแล้วว่าลบมัน คือลบมันนั่นนะมีการขู่กัน ลบมันผอมไง แล้วก็กินน้อยแม่อ้อมก็เลยให้มันกินมันก็กินผสมกันไป วันหนึ่งนี่ลังหนึ่งวันหนึ่งนี่1กล่องนะคะ1กล่องก็12ซองโอ้ยไม่ใช่เล่นๆแล้วนับวันหนึ่งเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ดำท้ายซอยอีกต้องให้มันกินยานะคะต้องให้มันกินยาด้วยดำท้ายซอยอ่ะ โอ้หน้านี้ยุงกลางวันเยอะเนาะแม่อ้อมโดนกัดบ่อยๆนี่ไม่ค่อยจะดีนะคะ พัดลมเปิดอยู่ ไอ้ฝันไอ้ฝันไอ้ฝัน อยากเล่นเอียเนี่ย อยากเล่นเอียอยากเล่นเอีย ตัวเองไม่อิสระเหมือนเขาอิสระเหมือนกันก็ตีกันดิเมื่อเช้านี้ เจอไอ้ตัวนี้ละค่ะไอ้ตัวลายวัวมันเป็นแมวสีขาวลายวัวแต่ว่า คือขนมันสั้นนะแล้วให้เห็นผิวแดงๆของมันนะเราไม่รู้ว่า มันมีปัญหาเรื่องผิวหนังหรือเปล่าแล้วมีคนมาปล่อยหรือเปล่าเพราะว่ามันไล่กัดนักรบ มันไล่กัดนักรบเนี่ยเดินงุนงานงุนงานอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจ๋าๆแม่อ้อมจะถ่ายให้ดู <laughs> มันนอน มันเห็นแม่อ้อมมันแหกปากอยู่ไอ้ตัวเนี้ย นั่งดมถ้วยเนี่ยโอ้ ดูพี่ปื๊ดดิคะดูพี่ปื๊ดดูพี่ปื๊ดดูพี่ปื๊ด <laughs> อันนี้ดูเขารักกันไหมดูนอนโอ้ยปื๊ดมันไม่เมื่อยคอเหรอเนี่ยฮะไปทับมันไอ้มอน วอวันอยู่นู่นค่ะวอวันอยู่นู่นวอวันอยู่นู่น วอวันอยู่นู่นค่ะเอ๊ะ อ๋อหวานหวานอยู่ข้างบน หวานอยู่ข้างบน หวานเขานอนคนเดียวอยู่ข้างบนนู่น ไม่อยู่ข้างบนคนเดียว <laughs> มันเย็นค่ะ ดูพี่ปื๊ดนอนดูพี่ปื๊ดนอน มันเย็นไงคะ ตัวเงาวับเลยเห็นไหมคะเงาวับเนี่ยโอ้โหยักษ์ที่สุดในนี้แหละเป็นพ่อดิเป็นพ่อ เจอกันจะต้องไม่ได้เลยนะ ขนมถ้วยเนี่ย โอ้ตาย ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเอา น่ารักไหม พอปื๊ดลงมันก็ไปกับปื๊ด ปื๊ดก็กอดน้อง เรียนน้องอะดูสิคะ ดูกันแล้วกัน มันเป็นคนดีขนาดไหนอะ พี่เขาจะเลียดูที่น่าเป็นคนดีขนาดไหนก็จะทุบเลยพี่จะเลีย ปัดโธ มานั่งร้องอยู่ได้พี่ปื๊ดเขาอุตส่าห์จะเลียแล้วอย่างจะมา ไอหมานี่ พี่ปื๊ดขยับไปนอนตรงนั้น สาระจริงๆ ไม่ต้องกลัวกัดไม่มีสักแอะสักแงะไม่มีรับรองได้ การันตีเลย แล้วเดี๋ยวให้เจาะง่ายด้วย เรามีตลอดสีม่วงนะ
สีแดงอยู่นี่
ว่า
ไม่ต้องกลัวหรอกฝนขอเจาะเลือดนิดนึง
<laughs> ไม่มองไม่มองไม่ขอไม่มองขอไม่มอง <laughs> ไม่ได้หันหน้าไปทางอื่น บอกเราไม่ดื้อรู้มันรู้เราฝนน่ะ เห็นไหม เก่งจะตาย เก่ง เมื่อกี้อาบน้ำเสร็จให้รางวัลเป็นปลานี่ไงปลาตัวเล็กๆอ่ะ จืดสนิทเลยพ่อให้มาพี่ไม่กินไงของคนโรคไต
ค่ะ
ให้หมากินซะ เรียบร้อย
เก่งที่สุดเลยจ้า
มันจะมาตรงมืดๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะมามืดๆนะ กินยานะคะเนี่ยยานะ ทั้งยาบำรุงเลือดแล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่แม่อ้อมให้นะเนี่ยครึ่งแคปซูล ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่สะท้าน กินอย่างเดียว แต่คืนนี้ก็มากินต่ออีก คือไม่เจ็บแล้วไง เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาใส่ถ้วยนี้มันเบา